สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมวิทยุสื่อสารย่านความถี่ สองสี่ห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ เป็นยี่ห้อ ICOM รุ่น สองพันหนึ่ง เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้มีอาการก็คือ กำลังส่งออกไม่เต็มที่นะครับ กำลังส่งออกแค่ ห้าสิบ วัตต์ ลองเปลี่ยน พี เอ ตัวใหม่แล้วก็ยังออกเท่าเดิมนะครับ ก็คือ ปรับสูงสุด ได้แค่ ห้าสิบ วัตต์นะฮะ ก็คือประมาณนี้ไม่ถึงด้วยนะครับ ประมาณ สี่สิบ กว่าๆ ประมาณนี้นะครับกำลังวัตต์ ถึงแม้ว่าเราจะปรับตัว วี อาร์ เพิ่มกำลังส่งไปสุด มันก็ออกได้เท่านี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยน พี เอ ตัวใหม่ก็ออกได้เท่านี้สูงสุด ก็คือไม่ได้มากไปกว่านี้แล้วนะฮะ ซึ่งจริงๆ เครื่องโมบาย ICOM สองพันหนึ่ง ถ้า มันปกตินะฮะ ถ้าภาคส่ง ปกติไม่มีปัญหาใดๆเนี่ยนะครับ เราปรับ ตัว วี อาร์ เพิ่มกำลังส่งไปสุดเนี่ย มันจะมีกำลังส่งได้สูงสุดอยู่ที่ ราวๆแปดสิบวัตต์นะครับ ทีนี้ปรับเพิ่มขึ้นไปแล้วมันมันไม่ขึ้นแล้วนะฮะ พี เอ ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ยังเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะ แกะตัวบอร์ดออกมาเพื่อตรวจสอบในส่วนของลายปริ้นนะครับ ทางเดินของสัญญาณ ดูว่า มันมี ความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับ ว่าด้านล่างมันจะมีอุปกรณ์อีกนะฮะ ทางเดินสัญญาณในภาคส่งก็จะมีพวก อ่าพวกตัวเก็บประจุค่าต่ำๆนะครับ ถ้าทางเดินของสัญญาณปกติดีนะฮะ ผมก็ มุ่งประเด็นไปที่ภาคไดนะฮะ เดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อย ในส่วนนี้จะเป็นภาค ขยายกำลังส่งก็คือ พี เอ ตัว พี เอ มันเป็น มอสเฟต นะครับ ตัวนี้นะฮะ อันนี้อันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นของใหม่ เป็นตัวใหม่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมสงสัยนะฮะ ก็คือตัวที่อยู่ใต้ปิดใต้แผ่นทองแดงนี้นะครับ ก็คือตัวไดนะฮะ ตัว ตัว ที่จะไปขับ พี เอ อีกทีหนึ่งนะครับ ผมสงสัยว่ามันจะเสื่อมหรือเปล่า เลยมีกำลัง กำลังขับน้อยนะฮะ กำลังที่ออกจากตัวมันเนี่ยน้อย เลยไปขับ คือกำลังที่ออกจากตัวไดน้อย ไปขับ พี เอ พี เอ ก็จะผลิต กำลังวัตต์ออกได้ไม่เต็มที่นะครับ อันนี้เป็น ข้อสันนิษฐานนะครับที่ผมสงสัย แต่ว่าเดี๋ยวต้องตรวจเช็คลายปริ้น ด้านใต้ก่อนนะครับว่า มันมันตะกั่วมันด้านมันร่อนมันอะไรหรือเปล่าเพราะว่าการใช้งานถ้าเราใช้ไปนานพวกนี้นะฮะทางเดินสัญญาณมันร้อนนะครับตะกั่วมันอาจจะด้าน นะครับแต่ว่าทางเดินถ้าทางเดินสัญญาณปกติเดี๋ยวจะเปลี่ยน ตัว MOSFET ไดตัวนี้นะครับเดี๋ยวผม จัดการ รื้อก่อนเดี๋ยวมาดูกัน นะครับก็ถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คดูนะครับ ทางเดินของสัญญาณ จากตัว พี เอ ออกไป ถึงขั้วต่อตัวสายอากาศนะครับ จะมีอุปกรณ์พวกนี้นะฮะตัว เก็บประจุค่าต่ำๆนะครับที่เป็นทางผ่านของสัญญาณ ก็จากการดูด้วยตาแล้ว ตะกั่วก็ยังมีสภาพปกตินะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยว ผมก็ จะลองเปลี่ยน MOSFET ไดตัวนี้นะครับอันนี้มันมีซิลิโคนอยู่แต่ต้องล้างออกก่อน ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นของใหม่นะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเข้าไป นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะ ฟันธงว่ามันเป็นมันเสียที่ ไดหรือว่าเสียที่ พี เอ เนี่ยนะครับ เราต้องเช็คในส่วนของไฟ ก็เรียกว่าไฟขาเกตก่อนนะครับมันจะมีไฟ ไฟขาเกตไฟที่ไปเลี้ยงขาเกต นะฮะทั้ง ไดและ พี เอ ต้องเช็คดูก่อนว่าปกติหรือเปล่านะครับก็ซึ่ง โดยปกติแล้วแรงดันขาเกตสูงสุดเมื่อเรา แล้วเมื่อเราปรับ กำลังส่ง High แล้วก็ปรับ วี อาร์ ขึ้นไปจนสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองจุดห้า โวลต์นะครับที่ขา พี เอ นะครับ ที่ขาไดนะฮะจะอยู่ประมาณ สามจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเช็คหมดแล้วนะฮะมันปกติดี ก็เลยจะต้อง อลองเปลี่ยนนะครับลองเปลี่ยน MOSFET ได นะครับ ซึ่ง เปลี่ยนแล้วมันจะปกติหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้อันนี้ผมก็ คือมันตรงเนี้ยมันจริงๆแล้วมันเช็คได้นะครับมันก็อาจจะมีวิธีเช็ค โดยการที่เราเอา วัตต์มิเตอร์มา มาวัดกำลังวัตต์บริเวณเนี้ยแต่ว่า ผมอุปกรณ์ไม่ไม่มีที่จะ คือไม่มีอุปกรณ์ที่จะมาต่อวัดมันนะครับเพราะว่ามันมีตัววัตต์มิเตอร์ตัวนี้มันขั้วมันเป็นแบบนี้นะฮะก็ลำบากหน่อยนึง นะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนเลยนะฮะ ลองลองเปลี่ยนเลยจะได้รู้ๆกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวการเปลี่ยนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะฮะต้องใช้ตัว hot air นะฮะ hot air เพื่อ เป่ามันออกมานะครับก็ขั้นตอนการเปลี่ยนเนี่ย เดี๋ยวผม ไม่ถ่ายคลิปแล้วกันใช้เวลาค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนยากพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ตอนเปลี่ยนเสร็จแล้วว่ามันจะปกติหรือเปล่านะฮะ ครับก็ตอนนี้ เปลี่ยน MOSFET ไดนะครับ ตัวใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นตัวเก่า ที่ถอดออกมานะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า เปลี่ยน ภาคไดแล้วกำลังวัตต์จะกลับมาเป็นปกติหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันต้องประกอบเข้าไปใน body ก่อนนะฮะถึงจะ ทดลองวัดกำลังวัตต์ได้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันฮะผมประกอบสักครู่นะครับ ครับก็ประกอบโดยคร่าวๆก่อนนะครับเพื่อที่จะทดสอบ วัดกำลังส่งนะครับ ว่าหลังจากที่เราเปลี่ยน ตัว MOSFET ได้ไปแล้วเนี่ยกำลังส่งของเครื่อง จะกลับมาเป็นปกติหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้แอบทดสอบก่อนนะก็เพิ่งประกอบเสร็จนี่แหละก็หยิบ กล้องมาถ่ายเลยนะครับก็เสร็จต่อสายไมค์สายสัญญาณสายไฟนะครับ เดี๋ยวจ่ายไฟ สิบสามจุดแปด นะฮะ สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ ในตอนแรกเนี่ยนะครับ ที่ยัง ไม่ได้เปลี่ยน MOSFET ไดเนี่ยกำลังวัตต์อยู่ที่ไม่ถึงห้าสิบนะฮะอยู่ประมาณสี่สิบกว่าๆเกือบห้าสิบวัตต์นะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะครับมาลุ้นกัน อันนี้ผมยังยังไม่ได้ไปยุ่งกับตัว วี อาร์ ปรับกำลังวัตต์เลยนะครับยังไม่ได้ไปปรับ มันใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็เปลี่ยนแค่ตัว อ่า MOSFET ได้อย่างเดียวนะครับ อ่ะลองดูนะฮะ อันนี้นะครับกำลังวัตต์ กลับขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าดูจากเข็มเนี่ยนะเข็มวัดเนี่ยนะครับ อยู่ที่หกสิบห้าวัตต์นะฮะตอนนี้ นี่นะครับหกสิบห้าวัตต์นะครับ อ่าก็ ผมก็คาดเดาไม่ผิดนะฮะว่า มันน่าจะเป็นที่ตัว MOSFET Drive นะครับ MOSFET Drive น่าจะเสื่อมเพราะว่าเครื่องตัวนี้ก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะพอสมควรนะฮะเคยเปลี่ยน พี เอ มาแล้วนะครับก็ตัว MOSFET Drive เนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยน ก็มันอาจจะ คือมันอาจจะเสื่อมสภาพนะฮะกำลัง ที่ออกจากตัว MOSFET Drive อาจจะน้อย น้อยน้อยน้อยลงนะฮะก็คือมันเสื่อมแล้วกำลังไดน้อยลงนะครับทำให้กำลังขับ พี เอ เนี่ย อ่าคือมันขับ พี เอ ออกได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ตัวใหม่นะฮะกำลังก็กลับมาน่าจะปกติแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลองปรับ วี อาร์ กำลัง กำลังส่งดูนะฮะว่าปรับสุดมันจะออกได้ถึงแปดสิบหรือเปล่านะฮะตอนนี้อยู่ที่หกสิบห้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้นไปนะครับ นี่นะฮะตัว วี อาร์ ปรับ กำลังวัตต์นะครับอ่ามีเพื่อนๆถามว่ามันปรับตรงไหนนะฮะที่ อาร์ สี่สิบเก้า ตัวนี้นะฮะ อาร์ สี่สิบเก้า ตัวนี้นะครับมันจะเขียนว่า พี โอ ดับเบิลยู นะครับก็คือตัวย่อของคำว่า power นั่นแหละนะฮะนี่นะฮะผมจะปรับขึ้นไป ปึ๊บขึ้นไปเลยเกือบสุดเลยสุดเลยนะครับแล้วลองดูกำลังวัตต์กันว่า มันออกสุดได้เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเก้าสิบวัตต์นะครับ ไม่ใช่แค่แปดสิบนะฮะ ออก คือ S เอ่อตัว เอส ดับเบิลยู อาร์ หรือว่าตัวเครื่องเครื่องมือวัดผมเนี่ยอาจจะมี ความผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับจริงๆน่าจะอยู่ประมาณแปดสิบวัตต์นะครับ นี่นะครับ ถ้าดูตามเครื่องมือวัดที่ผมมีอยู่เนี่ยมันวัดได้ถึงเก้าสิบนะครับแต่ว่า ถ้าเอาจริงๆแล้วน่าจะอยู่แค่ราวๆแปดสิบนะฮะ น่าจะอยู่แค่ราวๆแปดสิบตัวนี้มันก็เครื่องมือวัดราคาถูกนะฮะอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ ใช้พอใช้อ้างอิงได้นะฮะแต่จะเอาเป๊ะๆคงคงไม่เป๊ะนะครับ อ่ะโอเคนะฮะตอนนี้ กำลัง ส่งของตัวเครื่องกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับในตอนแรกซึ่งมันออกแค่ ประมาณสี่สิบ กว่าวัตต์นะฮะไม่ถึงห้าสิบวัตต์ถึงแม้ว่าจะปรับ ตัว วี อาร์ ปรับกำลังวัตต์แล้วก็ก็ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นแล้ว ก็ได้ทำการเปลี่ยน นะครับ อ่า MOSFET ไดตัวใหม่เข้าไปนะฮะ กำลังวัตต์ของตัวเครื่องกำลังส่งของตัวเครื่องนะก็กลับมาเป็นปกตินะฮะสามารถปรับ สูงสุดได้ถึงเก้าสิบวัตต์นะครับแต่ว่าในการนำไปใช้งานจริงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะปรับไว้แค่ประมาณหกสิบห้าก็พอนะครับเพราะว่า ถ้าปรับ เก้าสิบวัตต์เนี่ยผมรับประกันได้เลย ICOM สองพันหนึ่งนะครับถ้าปรับกำลังส่งสูงสุดที่เครื่องสามารถทำได้เนี่ย พี เอ เดี้ยงทุกตัวนะฮะเพราะว่าในกลุ่มเพื่อนสมาชิกผม ก็ ไม่รอดสักตัวถ้าปรับกำลังส่งสูงสุดนะครับ ซึ่งจริงๆ standard มันอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วัตต์นะฮะแต่ตัวนี้เดี๋ยวปรับไว้แค่หกสิบห้านะครับ เดี๋ยวผม ประกอบ เครื่อง กลับเข้าที่นะฮะก็คือโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้เพราะว่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวประกอบบัดกรีสายพัดลมนะฮะแล้วก็สายกาวของขั้วยังไม่ได้บัดกรีเลยนะครับ แล้วก็ประกอบเครื่องก็น่าจะปิดงานได้ นะฮะว่าตอนนี้ปกติแล้วนี่นะครับ อันนี้ผมปรับ วี อาร์ กำลังวัตต์กลับมาแล้วนะฮะ อยู่ประมาณหกสิบห้านะฮะหกสิบห้าเกือบเกือบเจ็ดสิบ นะครับเดี๋ยวก็จะเอาไว้เท่านี้แหละนะฮะ อ่ะก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ ก็ ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ งานซ่อม วิทยุสื่อสารย่านสองย่านสองสี่ห้าเมกะเฮิรตซ์นะฮะยี่ห้อ ICOM รุ่น สองพันหนึ่ง เอฟ เอ็กซ์ นะครับอาการ อาการที่มีปัญหาก็คือกำลังวัตต์ออกไม่ปกตินะครับคือปรับปรับแล้วออกน้อยกว่าปกติ ออกได้ ประมาณอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วัตต์นะครับ การ แก้ไขก็คือเปลี่ยน MOSFET ได้ตัวใหม่นะครับทำให้ กำลังส่งกลับมาออกปกติเหมือนเดิมนะฮะก็คือออกสูงสูงสุดได้เก้าสิบวัตต์นะครับก็ เนื้อหาในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ